ฝันสักไกลเลย
ลูกล่ะ
เขาไม่รู้เขาไม่ยัก
มันนี่ชิงกันนั่นเลย
เหนื่อยอ่ะก็ถือสองคนง่าย
เรามานั่งเอา
ใช่เอาแล้วไป
ไปโรงเรียนซื้อทุกคน
ก็ถือสองคนเออ
แต่มันไม่ balance กันสองคนนี้
ไปนะ
เฮ้ยแต่ว่าก็สูงพอๆก็ยัง
เออ
เราไปดูมาดิไปใส่ถึงที่ไหน
เจ๊ยังมัน
ที่แบบไม่ต้องเบียดดึงรู้สึกมันได้แบบเยอะ
ใช่
เบียร์
นี่ให้กู
ไอ้นั่นอะลงรีไซเคิลอะแต่มันก็ต้องเบื้องขาด
ดีไซน์คนแมว
ดีใจเกินเหมือนชุดเดนเซอร์
ได้ค่ะตอนนี้ไม่มี
ทำไมเขาไม่ถูกว่ามันมีอะไรกันวะ
ค่อยๆกรีดอะไรนั่นเยอะๆตาไม่ใช่กรีดเยอะนั่นตาดำ
ไม่เพราะว่าตังค์ที่น้องเก็บมาวันละร้อยห้าสิบมันน้องก็กระปุกไว้ไงน้องก็ได้
ไอ้วันเป็นยังชักเองก็แต่ไม่หรอ ไอ้วันนอนเราก็จะได้หรอ
น้องจอสามใครยังไม่จับหรือเปล่า
จับแล้วค่ะ
กันคนเดียวนี่ไม่
ไอ้ตันไม่มา
คนเดียวใช่ไหม
ใช่เป็นไม่ไหว
สวัสดีสวัสดี Say hi say hi
ให้ดูทีเดียวเซอร์ไพรส์ ต้องมีการเซอร์ไพรส์
ขอบคุณค่ะ
อะไรเจน
อันนั้นนะ
อยู่ในเป้านี่
ดีว่ะ
โอ้โหสมุนไพรสมุนไพร
ไม่กว่าจีว่าไอเจนชาติไม่เข้ามันฉายแต่ใต้ชาตินี้ที่มันดัง ดันดัน
มาของมันขอบคุณดอกกุหลาบวันนี้นี่
ค่อยหน้า
ขอบคุณค่ะ
ผมว่ากูจะตีหน้าดีนะนี่
แต่ว่าน่าจะฟังแล้ว
ไม่จะตีหน้าเลย
เดี๋ยวอ่ะกูว่าใส่ดีอยู่กูถืออย่างเดียวอ่ะ
สวัสดีคนดูสิบสี่คน แล้ว เข้ามาแล้วก็ออกงงมาก
ทำเองนะ
เหงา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 
คนใต้ตานี่
เหงา
มันเป็นก้อน
หันไปดูที่ไก่
ดูไกลๆก็สวยเองแหละ
ดูไกลๆก็สวยเองแหละ ไปหลาดฝนตกไหมน้อง ยังไม่ไปเลยค่ะ ไปหลาดไหนอ่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่เจ๊หน้า
ขอบคุณ ขอบคุณดอกกุหลาบ
ดีกูชอบหนานี้
สี่สิบดอกจากพี่ตะวัน
หน้าก็เนียน
ติดคนบ้าไปเลย
หน้าก็เนียนไม่ต้องเติมเพิ่ม
ติดจนแบบ
ไม่ต้องแต่งเติม เป็นคนสวยที่ไม่ต้องแต่งเติม
ยังไม่ไปกับน้ำอีกเหรอ อะไร
โลกมันอีกา
ใครดังมาตลก หน้ามาจ้องอย่างกับ
ถ้าถึงไข่มันก็จะกว้าง
คนละเรื่องเลย
ผู้หญิงนี่ต้องดูยังไงว่าเนี่ย
เฮ้ยอะไรกูบินเดี๋ยว
ไข่จ้อง
ผู้หญิงน้ำเมือก
น้ำมือ ทุเล่